สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพชรมงคลเก้า ในตอนนี้ทางช่องพชรมงคลเก้า จะขอแนะนำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ชื่อว่า เพชรพญาธร ของหลวงปู่ครูบาคำเป็ง ทิตปัญโย อาสม สุขาวดีวราราม ตามตำนานเพชรพญาธร เป็นเทพเจ้าเสน่ห์ ที่มีรูปโฉมงดงาม จึงเป็นที่น่าหลงใหลของเหล่าเทวดาและนางฟ้าทั้งหลาย จนนางฟ้าเหล่านั้นยอมพลีกายร่วมหลับนอนกับเพชรพญาธรแทบทุกราย สำหรับผู้ที่มีเครื่องรางเพชรพญาธรของครูบาคำเป็งติดตัว จะช่วยให้มีพลังเสริมด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม มหารวย น่าจะงังที่รุนแรง จะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดู ไปแห่งหนตำบลใดก็จะไม่มีศัตรู มีแต่มิตรสหายคอยช่วยเหลือ และยังสามารถใช้ในทางธุรกิจ การลงทุน ทำมาค้าขาย เรียกจิตเรียกใจลูกค้า จะทำให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขายดีมีกำไร สามารถใช้ในทางแข่งขัน ให้ชนะศัตรูคู่แข่ง ด้วยพลังแห่งเมตตา ช่วยในการเข้าหาผู้ใหญ่ เพื่อติดต่อเจรจาการงาน ก็จะได้รับการสนับสนุน เพราะจะทำให้ผู้คนต่างรักใคร่เมตตาเอ็นดู คอยช่วยเหลือเรา ไม่เว้นแม้แต่เทวดาผีสางนางไม้ ก็ยังเมตตารักใคร่คอยช่วยเหลือ อันนำไปสู่ความสำเร็จทางด้านการงาน การเงิน โชคลาภ จะมีมาไม่ขาดแคลน เพชรพญาธรจึงครอบคลุมความสำเร็จในทุกด้าน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เจ้านายเมตตาให้ความอนุเคราะห์ หรือผู้ที่ต้องการติดต่อเจรจากับใคร ก็จะได้รับความช่วยเหลือครับ และเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการหาแฟน อยากมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกัน อยากให้แฟนกลับมารัก กลับมาหลง และสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องความรักนั้น เพราะขาดเสน่ห์ต่อคนรัก คนรักเฉยชาใส่ เมินเฉย เพราะเราเองนั้นขาดเสน่ห์ที่จะดึงดูด การที่เราบูชาเพชรพญาธรติดตัวไว้ จะช่วยเสริมในเรื่องเหล่านี้ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องพชรมงคลเก้า ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ดูแลชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้านล่างคลิป และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด การรับชมคลิปใหม่ๆครับ และหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามข้อมูลที่ลงไว้ด้านล่างคลิป ขอบคุณครับ